คำถามเดียวที่ชวนไฟลุก ถ้าวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกมาจัดที่ไทย จะเงียบเหงาเหมือนบางที่ หรือฮอลล์แตกจนคนข้างบ้านตกใจ ฝั่งหนึ่งบอก ไม่มีทีมไทย ใครจะดู อีกฝั่งยิ้มมุมปาก ไทยแลนด์สายเชียร์จัดอะไรก็สนุก วันนี้ผมพาไปดูกันให้สุดแบบมันๆ ไม่วิชาการครับ ก่อนเริ่มขอเล่าเร็วๆว่าทำไมบางเจ้าภาพมีแมตช์คนน้อย บางทีแข่งช่วงรถติดหนัก สนามไกล โปรโมทไปไม่ถึงคนที่พร้อมจะไปจริงๆ แล้วก็ตั๋วไม่โดนใจ เท่านั้นเองครับ แต่ถ้ามาไทยผมกล้าบอกว่าปังได้ เพราะ 3 อย่างนี้เลย 1. ไทยชอบวอลเลย์อยู่แล้ว เสียงกลองกับเสียงเฮคือ DNA 2. ไทยจัดงานเป็น เราเปลี่ยนแมตช์ให้เป็นเทศกาลกีฬาได้ มีแฟนโซน มีของกิน มีมุมถ่ายรูป และ 3. ซูเปอร์สตาร์คือแม่เหล็ก ได้เห็นตัวจริงสมกับคำว่าชิงแชมป์โลก คนไทยพร้อมลุย โอเค ไม่มีทีมชาติไทยใช่ไหม งั้นเรามาเล่นเกมกันครับ ชื่อเกมว่าเลือกเผ่าของคุณ เดี๋ยวผมพาเลือกทีละเผ่า แล้วบอกเหตุผลสั้นๆว่าทำไมเชียร์แล้วสนุก เผ่าเพื่อนบ้านเอเชีย จุดเด่นคือบอลเร็ว รับเหนียว เล่นเป็นทีมสุดๆ ดูเพลินมาก ลุ้นทุกจังหวะรับต่อบุก ถ้าชอบสไตล์ไหลลื่นไม่ต้องดุดันตลอดเวลา เผ่านี้เลย เผ่าซูเปอร์พาวเวอร์ เสิร์ฟหนัก บล็อกหนา กระโดดตบทีเสียงพื้นสั่น ใครชอบความดุเดือดแบบเฮทุก 2 วิมานี่ครับ กดเชียร์ให้สุดคอ เผ่า underdog ทีมหน้าใหม่ หัวใจสู้ วิ่งเก็บทุกลูก จังหวะกลับมาชนะคือน้ำตาซึม เชียร์แล้วรู้สึกได้ว่ากีฬาเท่ากับความหวัง เผ่าคนหล่อคนเท่ ยอมรับตรงๆ สายนี้ดึงยอดวิวได้จริง แต่ไม่ใช่แค่หน้าตา ฟอร์มเขาก็โหด รับรองกรี๊ดทั้งฮอลล์ สรุปคุณไม่จำเป็นต้องมีทีมชาติไทยในสนาม เพราะคุณมีทีมในใจได้เสมอ และนี่คือจุดขายของไทยครับ เราทำให้การเชียร์กลายเป็นประสบการณ์ร่วม ไม่ใช่แค่ดูผลสกอร์ ต่อไปจะทำยังไงให้ฮอลล์แตกแบบของจริง ผมมีสูตร 7 ข้อง่ายๆ แต่โคตรเวิร์ก ข้อ 1 เวลาแข่งต้อง after work เกมใหญ่จัดคืนศุกร์เสาร์ประตูเปิดไว้ให้คนเลิกงานมาแบบทันใจ ข้อ 2 ตั๋วฉลาด Early Bird ราคาดี นักเรียนนักศึกษามีส่วนลด และมี standing zone สำหรับสายมัน ข้อ 3 แฟนโซนเดือด มีเสิร์ฟวัดสปีด มีบล็อกสูงเท่าไหร่ลองเลย กับมุมถ่ายรูปสวยๆ เข้าแล้วรู้สึกคุ้มตั้งแต่ยังไม่เข้าห้องเลย ข้อ 4 เปิดเกมสั้นแต่มัน โชว์กลองยาวบวกไฟ 90 วิพอ ไม่ยืดให้เสียจังหวะ ข้อ 5 Noise Battle แบ่งโซนตามเผ่า วัดเสียงเชียร์ด้วยจอกราฟิกง่ายๆ สีไหนชนะได้สิทธิ์เริ่มตีกลองก่อนลูกแรก โคตรสะใจ ข้อ 6 Cheer Passport ดูครบ 3 แมตช์รับ pin หรือสติกเกอร์ลายพิเศษ สะสมได้สนุกด้วย ข้อ 7 คอนเทนต์รู้เรื่องเร็ว คลิปสั้น วอลเลย์ชายดูยังไงให้สนุกใน 60 วิท่าบุกยอดฮิต 5 ดาบ ดูจบพร้อมเข้าห้องทันที แล้วเวลานั่งดูทำยังไงให้ลุ้นสนุกเหมือนเชียร์ทีมชาติเรา ผมมีสูตร 3 คำจำง่ายๆ เสิร์ฟเอ็นเข้า บล็อกแน่น และรับลูกเหนียว แปลไทยเป็นไทยคือ เสิร์ฟไม่ผิดพลาด บล็อกแน่น ๆ ปัง ๆ และรับลูกกลับมาได้เสมอ แค่นี้ก็เฮทุกแต้มแล้วครับ อีกทริคหนึ่งเวลาบอลชายเดือดจะมีจังหวะลูกหนัก บล็อกแน่น ให้ดูตัวเซตเขาอ่านเกมยังไง สลับบอลเร็วบ้าง หลอกบล็อกบ้าง เข้าใจจุดนี้คุณจะสนุกขึ้นทันที ทีนี้ลองจินตนาการตามผมนะ คุณเดินลงจากรถไฟฟ้า ลมเย็นๆพัด แสงไฟฮอลล์สีน้ำเงินทองสวยมาก หน้าประตูมี wristband สีสีให้เลือกเผ่าที่รัก คุณเลือกสีหนึ่ง ใส่ข้อมือปุ๊บ ครอบครัวเดียวกันทันที เสียงกลองเริ่ม กลิ่นของกินหอมๆ เซลฟี่ไปสองรูปแล้วเข้าฮอลล์กรรมการเป่าปี่ เสิร์ฟลูกแรก จังหวะยาวๆมาแล้ว บล็อกแน่น รับเหนียว โต้กลับ ทั้งห้องลุกขึ้นพร้อมกัน คุณมองไปรอบๆ แล้วคิดในใจว่า เออ วันนี้แม้ไม่มีทีมไทย แต่ใจเรามีทีมแล้วจริง ๆ ผลพลอยได้ของเมืองคืออะไร ร้านอาหารขายดี โรงแรมคึกคัก แท็กซี่วิ่งทั้งคืน และเด็กๆ ได้แรงบันดาลใจว่าถ้าซ้อมจริง แข่งจริง วันหนึ่งฉันก็ขึ้นห้องนี้ได้ พีคสุดของค่ำคืน เซตสุดท้ายใกล้ปิดเกม ทั้งสี่เผ่าลุกขึ้นยืนพร้อมกัน ไม่มีธงชาติไทยในสนาม แต่มีหัวใจไทยทั้งฮอลล์ที่ตะโกนพร้อมกันว่าสู้โว้ยคำถามสุดท้ายครับ ถ้าให้เลือกตอนนี้ คุณจะอยู่เผ่าไหน เผ่าพื้นบ้านเอเชีย เผ่าซูเปอร์พาวเวอร์ เผ่า underdog หรือเผ่าคนหล่อคนเท่ คอมเมนต์ไว้เลย แล้วถ้ามันมาไทยจริง เราเจอกันในฮอลล์ ขอบคุณที่ฟัง Know Now รู้ไว้ใช่ว่า กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนเลือกเผ่าด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ